มาตรฐานเครือข่ายอันดับหนึ่ง เอ ไอ เอส ห้าจี สวัสดีครับ อุ spin9 ครับ คุณผู้ชมครับ เริ่มแล้วนะครับ กับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ มหกรรมยานยนต์ส่งท้ายปลายปีนะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ BMW ครับ รอบนี้เนี่ยทาง BMW Thailand ครับ ส่ง Ultimate Deal นะครับ ดีลสุดพิเศษครับ ในงาน Motor Expo ให้เราเป็นเจ้าของรถ BMW ได้ง่ายที่สุดนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รายละเอียดน่าสนใจมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูรถใหม่ครับที่ทาง BMW Thailand เปิดตัวในรอบนี้ครับ เป็นตัวไหนไปไม่ได้ครับ สุดหล่อคันนี้เลยนะครับ นี่คือ BMW iX รุ่นปรับโฉมใหม่ แอล ซี ไอ นะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เราได้หน้าใหม่แบบนี้นะครับ รวมถึงออปชั่นใหม่นะครับ รายละเอียดการขับเคลื่อนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ในราคาสุดพิเศษที่ทาง BMW Thailand มานำเสนอในรอบนี้ครับ รวมถึงการปรับโปรไฟล์ใหม่ครับของ BMW iX หนึ่ง แอล นะครับ ที่เราผมพาดูรายละเอียดด้วยกับ Ultimate Deal ที่พลาดไม่ได้ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาชมพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มจากรถใหม่กันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือ BMW iX นะครับที่ถึงรอบปรับโฉม แอล ซี ไอ แล้วนะครับ เราได้หน้าใหม่แบบชัดเจนสุดๆไปเลยนะครับ รอบนี้ทาง BMW Thailand เนี่ยเลือกเอา iX xDrive สี่สิบห้า นะครับเข้ามาจำหน่ายนะครับเป็นรุ่น แอล ซี ไอ ปรับโฉมเนี่ยเพียงแค่โมเดลเดียวก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้ครับก่อนหน้านี้เนี่ย BMW Thailand เนี่ยมีตัวเลือกของ iX เนี่ยทั้ง xDrive สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ ให้เลือกนะครับ พอปรับโฉม แอล ซี ไอ เนี่ยลดเหลือเพียงแค่รุ่นเดียวนะครับคือ xDrive สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เอาจุดเด่นของทั้ง สอง รุ่นมารวมกันครับ นั่นก็คือได้แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่นะครับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ระยะทำการวิ่งเนี่ยสูงถึง หกร้อยสอง กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ และเป็นครั้งแรกของ iX ในประเทศไทยครับที่ได้ชุดแต่ง M Sport สุดหล่อแบบนี้มาเลยนะครับ การปรับโฉม แอล ซี ไอ ของ iX เนี่ยชัดเจนอย่างมากนะครับที่เราจะได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ รวมถึงกระจังหน้ารูปแบบใหม่และครั้งแรกของไฟ Iconic Glow นะครับที่บริเวณ kidney grille กระจังหน้าของ iX ด้วยนะครับ เพิ่มความหล่อเหลาให้กับ iX ได้ไม่น้อยเลยครับ นอกจากนี้นะครับ iX ในรุ่น แอล ซี ไอ นะครับ xDrive สี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยยังได้สีตัวถังใหม่นะครับ สีภายนอกนะครับที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ล้อที่ติดมาเป็นล้อลายใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนสเปคนะครับของ iX xDrive สี่สิบห้า นี้เนี่ยพละกำลังความแรงอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ กับแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ สเปคการชาร์จของเขาเนี่ยรองรับการชาร์จ เอ ซี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ แล้วก็ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ครับดีไซน์ด้านท้ายนะครับของ iX รุ่น แอล ซี ไอ นี้เนี่ยดูผิวเผินเนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นก่อนปรับโฉมมากนะครับ แต่ความหล่อเหลาที่ได้เพิ่มเติมมาในรอบนี้เนี่ยก็คือชุดแต่ง M Sport ของเขานั่นเองนะครับ เราได้ Diffuser นะครับที่เป็นชุดแต่ง M Sport สุดหล่อมาแบบนี้เลยครับ มาต่อกันที่ภายในของ iX นะครับ จริงๆแล้ว iX ตั้งแต่ก่อนปรับโฉมเนี่ยข้างในก็ล้ำมากๆอยู่แล้วนะครับ ปรับโฉมย่อยนะครับ แอล ซี ไอ รอบนี้เนี่ยก็ได้พวงมาลัย M Sport แบบใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ iX รุ่นก่อนนี้ที่ขายในไทยเนี่ยจะไม่มีพวงมาลัยทรงนี้นะครับ นี่เป็นพวงมาลัย M Sport ตัวใหม่นะครับ ได้หน้าจอ Curved Display แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ระบบปฏิบัติการล่าสุดของเขานะครับ โอ เอส แปดจุดห้า ที่ทาง BMW ใช้นะครับ ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับ รองรับแอปพลิเคชัน รองรับกับแอป My BMW อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับรอบนี้เนี่ยภายในของ iX เนี่ยลูกค้า BMW สามารถเลือกได้อย่างอิสระเลยนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับที่มีให้เลือกก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ได้ fix ไปกับสีของตัวถังภายนอกนะครับ ลูกค้า iX เนี่ยที่สั่งซื้อใหม่กับทาง BMW Thailand เลือกได้อย่างอิสระเลยนะครับว่าภายนอกจะเอาสีอะไรแล้วก็ภายในจะเอาสีอะไรเลือก match กันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ได้ถูก fix โดยทาง BMW Thailand นะครับ สามารถปรึกษากับเซลล์นะครับของทาง BMW ได้เลยนะครับว่าสเปคที่เราอยากได้นี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนครับ ส่วนระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ติดมาให้เนี่ยจะเป็นตัว Driving Assistant Plus นะครับที่ทาง BMW ติดตั้งมาให้เป็นออปชันมาตรฐานครับสำหรับ BMW iX ตัว แอล ซี ไอ นะครับที่ปรับโฉมใหม่ xDrive สี่สิบห้า เนี่ยมาชมคันจริงกันได้นะครับที่บูธ BMW ในงาน Motor Expo ครับเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และรถใหม่นะครับนอกจากตัว iX เอ่อ แอล ซี ไอ นะครับที่ปรับโฉมกันไปนี้เนี่ยข้างๆผมเนี่ยคือ BMW iX หนึ่ง แอล นะครับที่หลายคนเห็นว่านี่ยังเป็นรถรุ่นใหม่อยู่เลยของทาง BMW Thailand เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเองนะครับเราเคยรีวิวเราเคยทดลองขับให้ชมไปแล้วนะครับมีการ refresh profile ใหม่ครับในงานนี้นะครับสำหรับ model year สองพันยี่สิบหก นะครับ iX หนึ่ง แอล เนี่ยจะได้สีตัวถังสีใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจะเป็นสี Brooklyn Grey นะครับที่เข้ามาแทนสี Skyscraper Grey ที่ขายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นใครที่อยากได้ iX หนึ่ง แอล นี้เนี่ยมีตัวเลือกของสี Brooklyn Grey ตัวนี้นะครับสำหรับรถใหม่เนาะนอกจากนี้นะครับจะมีการปรับในส่วนของ shape เบาะนะครับรูปทรงเบาะนี้เนี่ยให้มีความสปอร์ตแล้วก็โอบรับร่างกายของเรามากขึ้นนะครับได้ shape เบาะแบบใหม่แล้วก็สีเบาะใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าสี Cassania ครับก่อนหน้านี้ iX หนึ่ง แอล ที่ขายในบ้านเรานี้เนี่ยสีเบาะจะเป็นสีมอคค่าสีเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่า model year ใหม่ครับของ iX หนึ่ง แอล เนี่ยจะเป็นเบาะทรงนี้นะครับแล้วก็จะได้สีเบาะ Cassania แบบนี้ออปชั่นต่างๆยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ราคาจำหน่ายยังคงเท่าเดิมที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ไฮไลท์จริงๆนะครับของ BMW Thailand นะครับที่มางาน Motor Expo รอบนี้เนี่ยก็คือเปิดโอกาสให้เราเป็นเจ้าของรถ BMW ได้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับต้องขอเอาดีลนี้ออกมาให้ดูหน่อยนะครับ <laughs> เตรียมถุงมาใหญ่มากครับนี่ครับ เราสามารถเป็นเจ้าของรถ BMW ได้ครับในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนี่อยู่ในโปรแกรมของ BMW Freedom Choice นะครับโดยที่รถที่ร่วมในโปรแกรมนี้นะครับที่เราสามารถเป็นเจ้าของได้เพียงแค่เดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ BMW ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง แอล คันที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับโปรแกรม Freedom Choice นี้เป็นโปรแกรมที่ให้อิสระครับกับเจ้าของรถ BMW นะครับนั่นก็คือเรามีทางเลือกครับในการที่จะเป็นเจ้าของรถ BMW ได้หลากหลายมากๆนะครับหนึ่งในนั้นนี้เนี่ยเราผ่อนเนี่ยเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อครบอายุสัญญา สี่สิบแปด เดือนนี้เนี่ยให้ตัวเลือกกับเรานะครับว่าเราจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ต่อก็ได้ โดยที่มีมูลค่าของ จี เอฟ วี นะครับหรือว่าเป็นการันตี Future Value ครับของรถคันนี้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าเกิดใครใช้ไปแล้ว สี่ ปีครับเปลี่ยนใจแล้วนะครับอยากจะเป็นเจ้าของรถรุ่นใหม่นี้เนี่ยสามารถที่จะคืนรถคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปทำสัญญากับรถคันใหม่ในอนาคตได้เลยนะครับเท่ากับว่าให้อิสระกับเราครับนั่นก็คือวันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าพร้อมจะเป็นเจ้าของรถคันนี้เลยไหมเอ๊ะมันเป็นรถไฟฟ้านี้เนี่ยใช้ไปอีก สี่ ปีเนี่ยมูลค่าในตลาดจะเหลือเท่าไหร่นะครับเขาการันตี Future Value ให้กับเรานะครับอันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ราคาผ่อนเริ่มต้นน่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะครับรถหลายรุ่นใน line up ปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำโปรแกรม BMW Freedom Choice ได้นะครับให้อิสระทางการเงินกับเรานะครับเราพร้อมที่จะดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์ของราคารถเราพร้อมที่จะผ่อนต่อเดือนราคาเท่าไหร่นี้เนี่ยสามารถที่จะมาปรึกษากับที่ปรึกษาการขายของทาง BMW ได้นะครับเขามีตัวเลือกที่หลากหลายให้กับเรานะครับจะเป็น Hire Purchase ปกติก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น Freedom Choice ในรูปแบบนี้นะครับในอีก สี่ ปีข้างหน้าค่อยมาตัดสินใจก็ได้ว่าอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ต่อ หรือว่าอยากจะคืนรถคันนี้ให้กับทาง BMW ไป แล้วก็เลือกรุ่นใหม่มาเป็นเจ้าของในอนาคตนะครับอันนี้เป็นตัวเลือกอิสระมากๆที่ให้เราเป็นเจ้าของรถ BMW ได้ง่ายดายมากขึ้นนั่นเองนะครับมาปรึกษามาชมคันจริงกันได้ที่บูธ BMW ในงาน Motor Expo รอบนี้ครับ นอกจากรถทั้ง สอง รุ่นนะครับที่เรานำเสนอกันนะครับยังมี BMW เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับที่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้เป็นโปรโมชั่นแค่ราคาผ่อนเริ่มต้นน่าสนใจขนาดนี้นะครับแต่ว่าทาง BMW Thailand เนี่ยเสนอ บี เอส ไอ Standard ครอบคลุมตลอดอายุสัญญา แล้วก็รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วยครับและสำหรับซีรีส์สองครับ สองสองศูนย์ Gran Coupe M Sport นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เช่นเดียวกันนี้เนี่ยก็มีโปรแกรมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนครับรุ่นนี้มี บี เอส ไอ Ultimate Upgrade ครอบคลุมตลอดอายุสัญญานะครับแล้วก็อัปเกรดเป็นรถ BMW คันใหม่ได้ทันทีเมื่อสิ้นสุดสัญญาอีกด้วยนะครับน่าสนใจจริงๆครับนอกจากนี้นะครับยังมี BMW ใน Line Up นะครับรุ่นที่น่าสนใจในงานนี้มีข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมายเช่นเดียวกันครับทั้ง BMW Series ห้า นะครับแล้วก็ BMW เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก นะครับที่มีการอัปเกรด Accessory นะครับชุดแต่งเนี่ยหล่อๆรอบคันนะครับไปตั้งแต่ออกรถกันแบบนี้เลยนะครับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่บูธ BMW ครับ และนี่ก็คือข้อเสนอสุดพิเศษครับ รวมถึงไฮไลท์นะครับของทาง BMW ครับที่มาอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ BMW อยู่นะครับ แวะมาชมได้นะครับที่งาน Motor Expo ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger Hall นั่นเองนะครับ นอกจากรถรุ่นใหม่ที่ display อยู่แล้วเนี่ยรถ BMW ทั้ง line up นะครับมา display อยู่ที่บูธ BMW แห่งนี้ มีรถให้ทดลองขับบางรุ่นด้วยนะครับรวมถึงข้อเสนอสุดพิเศษที่พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยให้เราเป็นเจ้าของรถ BMW ได้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ ผมอู spin nine ครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ